สวัสดีครับ ผมนายภุมรินทร์ โพธิ์ทองครับ
ผมนาย คงศักดิ์ สอนใจครับ
สวัสดีครับ ผมมานำเสนอการเขียน ไฟจราจร2ต้น โดยใช้โปรแกรม GX works2 มาเริ่มกันเลยครับ กดปกติเปิด x0 แล้วตามด้วยปกติปิด x1 ครับ แล้วก็ output เป็น y0 ครับ เอา y0 มาล็อก x0 นะครับ พ่วงด้วย คอ p1 นะครับ จากนั้นเรื่อง x1 ปกติเปิด แล้วก็ x0 ปกติปิด ออกด้วย y1 ครับ แล้วก็เอา y1 มาล็อกด้วย x1 ครับ แล้วพ่วงด้วย คอ p2 ครับ แล้วก็จบด้วย xfn นะครับ นี่เป็น2คอนั้นเนื่องจากจะมี2วงจรนะครับ วงจรแรกจะเป็นวงจรไฟกระพริบนะครับ วงจรที่2จะเป็น ไฟจราจร2ต้นนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มกันด้วยที่ P1 นะครับ P1 นี้จะเป็นไฟกระพริบนะฮะ จะเริ่มด้วยที่ x2 ปกติเปิด แล้วก็ x3 ปกติปิด output จะเป็น M0 นะครับ แล้วก็ล็อกด้วย M0 นะครับผม M0 ปกติเปิด มาล็อกที่ x2 นะครับ แล้วก็มาเรียก M0 อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วย M8013 นะครับ ออกด้วย Y3 นะครับ แล้วต่อด้วย Y6 นะครับ แล้วเราก็จะมาจบด้วย ที่เซตนะครับ แล้วเราจะมาทำไฟจราจร P2 นะฮะไฟจราจร2ต้นนะครับ แล้วก็จะกด x2 ปกติเปิด แล้วก็ x3 ปกติปิด แล้วก็ M0 ปกติปิด ออกด้วย y2 แล้วหลังจากนั้นก็เอา y2 มาล็อกที่ x2 นะครับ แล้วก็ล็อกด้วย M4 มาล็อกที่ y2 นะครับพ่วงด้วย M8013 ออกไปที่เคาน์เตอร์ C0 K6 ตรงตัว K นี่คือเวลานับนะครับ หลังจากนั้นเลือกที่ Y2 นะครับ พ่วงกับ M4 นะฮะ เลือกซับนะฮะ K6 C0 D0 นะฮะ จากนั้นเลือก C0 นะครับ ปกติเปิด เท่ากับ D0 K0 ออกไปที่ M0 นะครับ เลือก M0 ปกติเปิด เรียกมาเพื่อรีเซ็ต M0 เลือก X3 ปกติเปิด เพื่อมารีเซ็ต D0 และ D0 พ่วงด้วย รีเซ็ต C0 แล้วเลือก M0 ปกติเปิด M3 ปกติปิด M1 ปกติปิด ออกไปที่ Y3 เอา Y3 มาล็อก M0 นะครับ พ่วงด้วย M8013 ปกติเปิด ออกไปยัง C1 K3 เรียก Y3 Y3 นะครับ ไม่ใช่ P3 พิมพ์ผิดนะฮะ เลือก SUB นะฮะ SUB K3 C1 D1 เรียก C1 ลงมาครับ ปกติเปิด เท่ากับ D1 K0 ออกไปที่ M1 ครับ ออกไปที่ M1 จากนั้นเรียก M1 ลงมานะครับ เพื่อไปรีเซ็ต C1 จากนั้นเลือก X3 ปกติเปิด เพื่อไปรีเซ็ต D1 และ C1 นะครับ จากนั้นเลือก M1 ปกติเปิด X3 ปกติปิด M2 ปกติปิด ออกไปที่ Y4 จากนั้นใช้ Y4 มาล็อก M1 พ่วงด้วย M8013 ปกติเปิด ออกไปที่ C2 K8 เลือก Y4 ปกติเปิด ซับ K8 C2 D2 ต่อไปเลือก C2 นะครับ เป็นปกติเปิด เท่ากับ C2 K0 ออกไปที่ M2 นะครับ จากนั้นเลือก M2 มารีเซ็ต C2 เรียก X3 เพื่อมารีเซ็ต D2 และ C2 พ่วงด้วย รีเซ็ต C2 ต่อไปจะเป็นไฟจราจรต้นที่ 2 นะครับ X2 ปกติเปิด X3 ปกติปิด แล้วก็ M3 ปกติปิด ออกด้วย Y5 ครับ เลือก Y5 มาล็อกที่ X2 เลือก M4 ล็อก Y5 เชื่อมด้วย M8013 ปกติเปิด ออกไปที่ C3 K8 จากนั้นเลือก Y5 ปกติเปิด SUB Sub K8 C3 D3 เรียก C3 ปกติเปิด เท่ากับ D3 K0 ออกที่ M3 เรียก M3 ปกติเปิดเพื่อไปรีเซ็ต D3 และทำการเลือก X3 เพื่อไปรีเซ็ต D3 และ C3 เชื่อมด้วย รีเซ็ต C3 แล้วก็เลือก M5 ปกติเปิด X3 ปกติปิด M4 ปกติปิด ออกไปที่ Y6 เอา Y6 มาล็อก M5 พ่วงด้วย M8013 ออกไปที่เคาน์เตอร์ C4 K3 จากนั้นเรียก Y6 ซับ K6 ขออภัยครับ K K K3 นะครับ C4 D4 ทำการเลือก C4 เท่ากับ D4 K0 ออกที่ M4 นะครับ จากนั้นเลือก M4 เพื่อมารีเซ็ต C4 เลือก X3 เพื่อมารีเซ็ต D4 และ C4 เชื่อมด้วย รีเซ็ต C4 นะครับ เลือก M3 ปกติเปิด X3 ปกติปิด M5 ปกติปิด ออกไปที่ Y7 นะครับ ต้องเป็น Output นะครับ บรรทัดไม่พอให้กด U ก่อนหนึ่งรอบนะครับ เอา Y7 มาล็อก M3 พ่วงด้วย M8013 ปกติเปิด ออกไปที่เคาน์เตอร์ C5 นะครับ K6 เลือก Y7 ซับ K6 D5 C5 เลือก C5 ปกติเปิด เท่ากับ D5 K0 ออกไปที่ M5 นะครับ จากนั้นเรียก M5 เพื่อมารีเซ็ต C5 เลือก X3 เพื่อมารีเซ็ต C5 และ D5 พ่วงด้วย รีเซ็ต C5 จบด้วยเซตนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปที่โปรแกรม GT Designer นะครับ
ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เรานำสวิตช์เข้ามา4ตัวนะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวที่1นะครับ ตั้งเป็น P1 นะครับ สวิตช์ตัวที่2นะครับ ตั้งเป็น P2 สวิตช์ตัวที่3ตั้งเป็น Start ครับ ตัวที่4ตั้งเป็น Stop ครับ สวิตช์ตัวแรกนะครับ เซตเป็น x 0นะครับ สวิตช์ตัวที่2นะครับ เซตเป็น x 1สวิตช์ตัวที่3นะครับ เซตเป็น x 2สวิตช์ตัวที่4เซตเป็น x 3ต่อไปเป็นหลอดไฟนะครับ อันแรกเป็นสีแดงนะครับ ใส่เป็น Y4 นะครับ อันที่2เป็นสีเหลืองครับ ใส่ Y3 ครับ อันที่3เป็นสีเขียวครับ ใส่ Y2 ครับ ต่อไปเสาอีกต้นหนึ่งครับ อันแรกเป็นสีแดงครับ ใส่ Y5 ครับ อันที่2เป็นสีเหลืองครับ ใส่ Y6 ครับ อันที่3ครับ เป็นสีเขียวครับ ใส่ Y7 ครับ ต่อไปเป็นตัวบอกเวลานะครับ ตรงนี้ใส่0นะครับ แล้วก็คัดลอก อันนี้นะครับ ใส่เป็น D2 นะครับ อันที่2ใส่เป็น D1 ครับ อันที่3ครับ ใส่เป็น D0 ครับ สายต้นหนึ่งนะครับ ตัวแรกตั้งเป็น D3 ครับ ตัวที่2ครับ ตั้งเป็น D4 ครับ ตัวที่3ครับ ตั้งเป็น D5 ครับ ต่อไปเป็นการทดลองวงจรนะครับ ให้เรากลับไปที่ GX works2 นะครับ แล้วกด View แล้ว Simulation เมื่อทำการ Simulation เสร็จแล้วให้เรากด Cancel นะครับ แล้วไปที่ GT Designer T นะครับ ให้ทำการ Setting ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น GX Simulator 2 นะครับ จากนั้นนะครับ ให้กด Simulation นะครับ รอสักครู่นะครับ กด P1 นะครับ จะเป็นไฟกระพริบ กด P2 นะครับ จะเป็นไฟจราจรทั้งสองต้นนะครับ ไฟจราจรจะวนไปนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ